KruMam Kids'
สวัสดีค่ะ ครูแหม่มโชติรักษ์ค่ะ นักส่งเสริมพัฒนาการเด็กนะคะ การเล่นรอบคืออะไรนะคะ การเล่นรอบก็คือเช่นแบบเล่นจะเอเล่นกลับไปเล่นกลับมาแบบนี้เล่นจะเออันนี้เราจะเห็นภาพชัดเห็นง่ายๆจะเอ จะเออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าถ้าเขายังอยู่กับเราจ้าเอตอบกันไปตอบกันมา อันนี้คือรอบ อันนี้รอบสั้น เราจะประเมินรอบได้ชัดเจน แต่ถ้ากิจกรรมอะไรที่รอบมันยาวๆอะรอบยาวๆคืออะไรคะ อ่ารอบยาวๆคืออะไรคะพอนึกออกไหม ที่จะต้องจดจ่อได้นานมากขึ้น ถ้ารอบยาวๆแล้วก็ยากเขาจะไม่อยู่กับเราแล้ว ถ้าเราเล่นกับเขาในช่วงแรกๆ ด้วยการเล่นอะไรที่รอบมันยาวและมันยากเกินไป รอบที่ยาวและยากเกินไปก็คืออะไรคะ อาจจะเป็นแบบว่า ลูกต้องเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูก ถึงลูกจะชอบกอไก่ถึงฮอนกฮูกบ้างมากๆเลย แต่ว่า เขาทนไม่ไหว แล้วก็รอบที่ยาวมากกว่านั้นมีอะไรอีกคะ การอ่านหนังสือเป็นเล่ม นิทาน การฟังนิทาน การอ่านนิทานด้วยกันเป็นเล่ม ถ้าเขายังไม่สามารถจดจ่อกับการเล่นเบื้องต้นได้ดีพอแล้วนะคะ การอ่านหนังสือนิทานกันเป็นเล่ม น้องจะอยู่กับเราไม่ได้นะคะ การอ่านหนังสือดีไหมดี แต่ว่าเราต้องเริ่มจาก จากภาพ จากความสั้นก่อน ความน่าสนใจก่อน แล้วก็ค่อยเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นนะคะ เมื่อเขามีสมาธิจดจ่อได้ดีแล้ว เขาก็จะเริ่มเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น จริงๆประมาณสองขวบครึ่งสามขวบเนี่ย เขาจะเริ่มแบบว่าสนใจนิทาน สนใจหนังสือได้เป็นเล่มเลยนะ เอ่อ เรื่อง อะไรนะ หนูน้อยหมวกแดง หมูสามตัว พินอคคิโอ อะไร ซินเดอเรลล่า เอลซ่า อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเราเล่าให้เขาฟัง เขาก็จะสนใจ ในขณะการที่เล่าเรื่องไปนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมหยุดคุยกับเขานะคะ